ขอกราบ นอบน้อมต่อองค์พระบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบ นมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึง เจริญธรรม ญาติบุญทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดี จะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้วนั้น พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา แสดงธรรม กลับมา กับพวกเราทั้งหลาย ดังนี้ว่า ลูกทั้งหลายเอ๋ย พระจันทร์ที่เต็มดวง ในคืน สิบห้าค่ำ เดือนสิบสอง พระจันทร์เต็มดวง สวยสว่างงดงามเป็นเช่นไร ดวงจิตของคนเราก็ควรจะให้เป็นเช่นนั้น ลูกทั้งหลายเอ๋ย แท้ที่จริงแล้ว ตัวของเรานี้ มีแต่ความ สวยสดงดงาม ดังดวงจันทร์ คืนวันเพ็ญ แต่ ที่เรานี้ ต้องคอยเศร้าหมอง เป็นทุกข์ เรื่องนั้นเรื่องนี้ เป็นไป ตามสิ่งต่างๆนั้น เพราะว่าเรา มีความคิดปรุงแต่ง คือว่าเรา คิดเรื่องนั้นเสร็จ คิดเรื่องนี้บ้าง อยู่ตลอดเวลา เหมือนเมฆดำ ที่วิ่งไปวิ่งมา ไม่มีความสงบ ไม่หยุดอยู่ เดี๋ยวก็ไปบังดวงดาวบ้าง บัง ดวงจันทร์บ้าง ปกปิดทำให้ ดวงจันทร์นั้น ไม่สว่าง ไม่สวยงาม ลูกทั้งหลายเอ๋ย ลองนึกดูเถิดลูก ในคืนวันเพ็ญนั้น ดวงจันทร์จะเต็มดวง และสวยสว่างงดงาม แต่บนท้องฟ้านั้น มีหมู่เมฆ สีดำเยอะแยะมากมาย ลอยไปลอยมา เต็มไปหมด หมู่เมฆดำนั้น จึงได้ลอยมาบดบังดวงจันทร์ไว้ ทำให้ดวงจันทร์นั้น ไม่สวยงาม ทำให้ดวงจันทร์นั้น ไม่สว่าง เหมือนกันกับเรานี่แหละลูก แท้ที่จริงแล้วเรา ก็สว่าง สวยสดงดงาม แต่เรา คอยแต่จะเอาเรื่องนั้นเรื่องนี้ มาคิดปรุงแต่ง ทำให้เรานั้น เศร้าหมองไป ลูกทั้งหลายเอ๋ย วันนี้ลอง ลองนึกถึงตนเอง และพิจารณาเช่นนี้เถิดลูก สมมุติว่าในศูนย์กลางกายของเรา มีดวงคล้ายๆเหมือนกันกับดวงจันทร์ ที่อยู่ในศูนย์กลางกายของเรา สว่างไสว สว่างเจิดจ้า สวยสดและงดงามอยู่ในตัวของเรานี้ และเรา ก็ดูความสวยงามไปอย่างนั้น ไม่ต้องคิดอะไร ไม่ต้องปรุงแต่งอะไร และให้เอาจิต ตั้งมั่น อยู่ในดวงจันทร์ที่สวยงามนั้น เราก็จะใส และสวยงามอยู่อย่างนั้น แต่ถ้าเกิดว่าเรา คิดปรุงแต่ง เรื่องใดเรื่องหนึ่งขึ้นมา เดี๋ยวก็เรื่องนั้นบ้าง เดี๋ยวก็เรื่องนี้บ้าง ดวงธรรม ที่อยู่ในท้องของเรา ที่อยู่ในศูนย์กลางกายของเรา ที่สว่างไสว สว่างรุ่งเรืองนั้น ก็มืดดับไป บางทีก็มืดทั้งหมด มืดจนเรานั้น ทำอะไรไม่ถูก ดูยุ่งเหยิงวุ่นวาย สับสนกับชีวิต นั่นแหละลูก ดวงจิต เปรียบเสมือนดวงจันทร์ ดวงธรรมที่อยู่ในท้องของเรา สว่างไสวดังนั้น แต่ความคิดปรุงแต่งต่างๆของเรานั้น มาทำให้เศร้าหมองไป ทำให้มีความโกรธ ถ้าเราคิดมีความโกรธปรุงแต่ง ยิ่งคิดก็ยิ่งโกรธ สิ่งที่เป็นความโกรธของเรานั้น ก็มาบดบัง ถ้าเราคิด ที่จะอยากที่จะกินสิ่งนั้นสิ่งนี้ ความคิดอันนั้นของเรา ก็มาบดบังทำให้เศร้าหมองไป คิดถึงคนนั้น นึกถึงเรื่องนี้ ความคิดปรุงแต่งต่างๆทำให้เราเกิดความสับสนวุ่นวาย ลูกทั้งหลายเอ๋ย ฉะนั้นจงฝึกดูดวงจันทร์เถิด ดวงจันทร์หรือดวงธรรม ที่อยู่ในท้องของเราอยู่ในกายของเรา สมมติเป็นดวงจิตของเรา ดูความสว่าง ดูความสวยสดและงดงาม ดูแสงที่เกิดในศูนย์กลางกายของเรา อย่าเพิ่งไปสนใจสิ่งใดเลยลูก แต่ที่จริงแล้วคนเรา ก็เปรียบเสมือนกันกับ น้ำเปล่า ในดวงจันทร์ในดวงธรรมดวงจิตของเรานั้นก็เหมือนน้ำเปล่าที่ใส สะอาด ไม่มีรสชาติอะไร มันใส อยู่อย่างนั้น ได้ดื่มก็ชื่นใจ ได้อาบก็ชื่นกาย แต่เรา หยิบเอาสิ่งนั้นสิ่งนี้ ไปปรุงแต่งด้วยความคิดของเรา จึงทำให้ น้ำ ใน ดวงจิตของเรา มีสีสัน ที่เปลี่ยนไป มีรสชาติ ที่เปลี่ยนไป ปรุงแต่ง ให้เกิดความทุกข์ ให้เกิดความสุข เล็กๆน้อยๆให้เกิดความ ภูมิใจในสิ่งที่มี เสียใจในสิ่งที่ ไม่มี ทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นสิ่งปรุงแต่งทั้งนั้นลูกเอ๋ย สมมติว่ามีหม้อสักใบหนึ่ง แล้วเรา กำลังจะทำกับข้าว เรา เทน้ำสักครึ่งหม้อ ทีนี้หากเราปรุงอะไรเข้าไป มันก็จะเป็นรสชาติเช่นนั้น เกลือ คือสิ่งที่ทำให้เค็ม น้ำตาล คือสิ่งที่ทำให้หวาน พริก คือสิ่งที่ทำให้เผ็ด ลูกทั้งหลายเอ๋ย การที่เรา ทำกับข้าว ปรุงให้เป็นรสนั้น เป็นรสนี้ เป็นเช่นนั้นเช่นนี้ ก็เหมือนกันกับชีวิตของเรา แท้ที่จริงแล้ว ความสุข ความทุกข์ ความอยากได้ ความไม่อยากได้ ความมี ความไม่มี สิ่งต่างๆทั้งหลาย คือความคิดปรุงแต่งของเราทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นความรวย ความจน รวยก็ภูมิใจว่าเรารวย แล้วก็คิดว่าจะมีความสุข มันก็คือสิ่งปรุงแต่ง แท้ที่จริงแล้ว รวยก็ไม่ได้พ้นทุกข์เลย จน คิดว่าความจนคือสิ่งที่ทำให้เราเป็นทุกข์ แต่นั่นก็คือสิ่งที่เรา คิดแล้วก็ปรุงแต่งเองอีก เพราะแท้ที่จริงแล้ว ความจน ก็ไม่ได้ทำให้เป็นทุกข์ ไม่ใช่สาเหตุ ของความทุกข์ที่แท้จริง ถึงแม้ว่าเรา จะปรุงแต่งไปในเรื่องของความสวยความงาม ความสวยความงาม คิดถึงแต่เรื่องความต้องการ ความไม่ต้องการ นึกถึงแต่ สิ่งใด จิตของเรา ก็ปรุงแต่งไปตามนั้น ว่าคงจะดีอย่างนั้น ว่าคงจะไม่ดีอย่างนี้ ความคิดเหล่านี้ คือสิ่งที่ทำให้เรา ปรุงจิตของเรา ให้เศร้าหมอง ให้เป็นทุกข์ ปรุงให้เป็นไป ตามรสชาติที่เรา ปรุงใส่เข้าไป ฉะนั้นลูกเอ๋ย วันนี้เรา ลองดูน้ำใสๆที่มีอยู่ในเรา ดูดวงธรรม ที่เกิดขึ้นในเรา สว่างไสว สว่างรุ่งเรือง ไม่มีอะไรปนเปื้อน ทำให้เศร้าหมอง ถ้าเป็นน้ำ ก็เป็นน้ำที่ใส สะอาดบริสุทธิ์ ไม่มีรสชาติอะไร แต่เขา มีความสุขที่แท้จริงของเขา ความเป็นธรรมชาติของเขา สว่าง ใส สวย ตามเหตุของเขา และนั่นคือสิ่งที่ มีอยู่จริง ไม่เป็นทุกข์ ไม่เศร้าหมอง เพราะเรา ไม่ปรุงแต่ง ทีนี้ให้ดู น้ำใสๆ ไม่ปรุงแล้ว รสชาติใดๆ คือไม่คิดอะไรอีกต่อไป ดู ดวงธรรมใสๆ ก็ดูแสงสว่างของมัน ไปอย่างนั้น ไม่ต้องคิดอะไร สว่างไสว สวยงามเพียงใด ดวงจิตของเรา เรา ก็ได้รู้ได้เห็น ตามความเป็นจริงแล้วว่า ดวงจิตของเรา สว่างเช่นนั้น ใสเช่นนั้น ความคิดปรุงแต่งต่างๆ คือสิ่งที่เราเอามาทำให้ เศร้าหมองต่างหาก เมื่อฝึกได้เช่นนี้แล้ว ต่อจากนี้ไป ให้เราดัดตนเอง โดยการพิจารณา ให้เห็นความฟุ้งซ่านของเรา ถ้าเราเริ่มนึกถึงเรื่องนั้นขึ้นมา ให้บอกตัวของเราว่า เอาอีกละ ปรุงอีกละ เริ่มจะปรุงแต่งให้เราเป็นทุกข์อีกละ หยุดคิดซะ ถ้าเรา นึกไปถึงเรื่องนี้ เรื่องนั้น เรื่องนู้น ไม่ว่าจะดีหรือร้ายก็ตาม หากเรารู้สึกเริ่มว้าวุ่นอีกละ ให้บอกตนเอง ปรุงแต่งอีกแล้ว ทำให้วุ่นวายอีกแล้ว แล้วก็หา หาน้ำใสๆที่มีอยู่ในเรา อยู่ในตัวของเรา หาน้ำ ที่สะอาดบริสุทธิ์นั้นให้เจอ แล้วก็เขี่ยเอา สิ่งปรุงแต่งนั้นทิ้งไป สิ่งถูกใจก็ดี สิ่งไม่ถูกใจ ก็ดี สิ่งที่ชอบไม่ชอบ ต้องการและไม่ต้องการ สิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านี้ ไม่ต้องเอามา ปรุงในจิตของเราอีกแล้ว จะได้ไม่เศร้าหมอง ไม่เป็นทุกข์ ปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นไปตามเหตุอันควรจะเป็น ไม่ควรไปคิดพะวงหน้า ทบทวนหลัง ไม่ควรไปเครียดถึงเรื่องที่ผ่านมา กังวลถึงเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่จำเป็นหรอกลูก ที่เราจะต้องไปนำมา ทำให้เราวุ่นวาย แค่ตอนนี้ ปัจจุบันนี้ เราเฝ้าดูจิตแห่งตน ไม่ปรุงสิ่งใดใส่ ทำให้จิตใจ สดใสชื่นบาน ดังดวงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ เราก็จะมีพลัง ที่จะเห็นสิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านั้น ที่กระทบเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นปัญหา เราก็จะแก้ไขได้ ไม่ว่าจะเป็น ความสุข ที่เป็นสุขอันจอมปลอม ที่เข้ามาหลอกเรา ทำให้เราพลอยเป็นทุกข์กับมัน เราก็สามารถรู้ทันและไม่ลุ่มหลง อยู่ในมัน ชีวิตของเรา จะทรงดวงธรรมไว้ จะทรงสภาวธรรมอยู่ใน ความใสสะอาดบริสุทธิ์ เปรียบดังน้ำ ที่ใส ไม่มีอะไรมาปนเปื้อน อยู่ตลอดเสมอไป ความพ้นทุกข์ย่อมเกิดขึ้น มีอยู่ในเรา ลูกทั้งหลายเอ๋ย ดับความคิดปรุงแต่งเสียเถิดลูก ชีวิตของลูกนั้นจะได้พบ กับความสุข